สวัสดีค่ะ
เออ
ก็มารายการชะนีเที่ยวไทยกันนะคะ
ก็ไม่แปลกนะผิงผิงก็จบมา
วันนี้เราก็มากันที่ Koh Kood นะคะ
ไม่
ชื่อรีสอร์ทคือกัปตันฮุกขอเชิญดูโลโก้หน่อยค่ะ
ไม่กี่เดือนก็แต่งงาน
นี่นะคะคือ Captain Hook Resort นะคะ เป็นรีสอร์ทที่ทั้งอาหารแล้วก็วิวเนี่ยสวยมากๆนะคะ แต่ว่าตอนที่เรามาเนี่ยนะคะฝนตกตลอด
แต่
3วัน
ตอนนี้ยังไม่มีเด็ก
เรามาดูรีวิวอาหาร
อะไรออกมาเดินนะแสดงว่า
จานแรก
ถูกต้อง
อันนี้นะคะคือเนื้อปลาอะไรสักอย่างนะคะ
ตามจังหวะชีวิต
ไม่ทราบ
ถูก
ปลาเก๋าค่ะปลา
ว่า
ยัง
เก๋า
ปลาเก๋าค่ะปลาเก๋า
ถูกต้องตามจังหวะชีวิตอยู่
ทอดแล้วก็ราดกระเทียมนะคะ จะสังเกตดูได้ว่าจากเนื้อเนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุติว่า
จะสดมากๆเมื่อถ้าเกิดเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ
8เดือนหลังจากแต่งงานเนี่ย
ค่ะก็จะกินให้ดู
อืม
ก็คือ
ก๊อฟก๊อฟ
สุดยอดมากเลยค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรเลยนะคะรสชาติของมันเนี่ย
เวลามัน คาบเกี่ยวมากเลยนะ
อร่อยมากนะคะ ต่อไปนะคะ
มึงต้องจัดงาน
วันนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่า
มึงต้องจัดงานแต่งงานเร็วมาก
มี หมูกระทะด้วย แต่นี้เป็นทะเลกระทะนะคะ
ไปตรวจปุ๊บ หมอบอกคุณท้องนะครับปุ๊บ
ที่เขาจัดมาให้เราเนี่ย
ไอ้มึงต้องจัดงานแต่งงานเลย
ก็จะมีปลา ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะคะ มีหนัง ก็หมูหมัก แล้วก็ปลาหมึกนะคะ
อืม
เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาหมูเนี่ยไปปิ้งทิ้งเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะคะ
ที่เต็มที่ลองดูกูลองคุยอยู่
อันต่อไปนะคะ
คุยได้ไหม
คือ อันนี้นะคะเป็นเมนูเด็ด
ต้องลองต้องลองไม่ได้
เมนูเด็ดของนี้มันอร่อยมากนะคะ คุณป๋อมแปมบอกว่าให้เราเนี่ย
ก็
เอาน้ำจิ้มอันนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ยังเรื่อยๆนะ
ราดลงไป
เป้าหมายคือบวชก่อน
แซ่บ นะคะ
บวชก่อนบวชก่อน
แล้วก็เวลากินเนี่ยให้ใช้ช้อน
บวชก่อนแล้ว
จะได้เอาไอ้พวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาหมด แล้วกินภายในคำเดียว
กูว่าตอนนี้ พอมึงกลับมาขึ้นเดือน6ได้ก็
อุ้ย
กูลาออก
หอยคู่ค่ะหอย
รสชาติสุดยอดมากเลยค่ะ
ก็น่าจะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็แถวๆเราเดือน7นะ อืม ว่ากำลังดีปะสมมติว่าเดือน7
อ่ะ เราลืมพริกหมูนะคะ
เหมือนกินหอยอยู่กลางทะเลเลยอะค่ะ
เดือน 7
รู้สึกเหมือนว่าหอยตัวนี้แบบเพิ่ง
ก็เดือน 8เออประมาณนั้นน่ะ
เก็บขึ้นมาแล้วก็แบบ เอามาปิ้งแล้วเราก็กินกันเลยอย่างเงี้ยนะคะมัน
ทุกอย่างมันสดมากทุกอย่างมันสดมาก
แบบ เคี้ยวปุ๊บนี้เด้งๆเหมือนกับแบบ ลูกชิ้นใส่บอแหลกอะค่ะ
ใส่บอลแหละ
หรือว่าไม่ใส่บอแหลก
อืม
นี่นะคะ หมูเราก็
แต่ไงต้องไปบวชที่แพร่ก่อนฮะ
สุกมาแล้วนะคะ
อันนั้นคือ
น้ำจิ้มของที่นี่ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะคะ คิดว่าจะเป็นน่าจะเป็นน้ำจิ้มที่ใส่ขวดมา ชุบซะ
โอเค
อันนี้มันจะร้อนนิดนึงนะคะต้องเป่านิดนึง
ดีกว่านะ
เป่าเป่าแบบก๊อปได้เป่าแบบก๊อป
อืม อืม อืมอืม
ฟีดฟีด
เออ
ประเด็นคือมันร้อนนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าอร่อยมากค่ะ อาหารที่เหลือมันไกลไปนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันในช่วงหน้าค่ะ